ฟังนะโรบอทนิก ฉันไม่สนหรอกว่านายพาใครมาช่วย นายไม่มีวันได้พลังฉันไปแน่ เออ เออ เออเออ อยากได้งั้นเหรอ มาเอาไปสิ นายลืมไปอีกข้อหนึ่งไร้เทียมทานยังไงล่ะ เล่นสโนว์บอร์ดอยู่ต่างหากแต่ฉันอยากให้นายช่วย นี่เป็นเรื่องของขาดมาตายในตอนนี้เลย ฉันอยากให้นายใช้แหวนที่ฉันให้ไว้ช่วยฉัน เดี๋ยวนี้เลย นายต้องนึกภาพให้แหวนไปถึง ดูภาพบนจอดิ ทุกคนระวัง ต้องวางแผนก่อนนักเคิลนายใช้พลังเอ่อ โดดลงจากเครื่องบิน ว้าว โอเค งั้นเอาแบบนี้ละกัน ขั้นแรกแหย่มันเล่นๆ ขั้นต่อไปฉันก็ยังคิดไม่ออกหุ่นเด็กเล่นน่ารักดีเอ็กแมนมันทำอะไรได้บ้าง หรือแค่เอาไว้โชว์หน้าตาเฮ้ยๆ ฟังนะ เราอาจจะไม่แกร่งพอที่จะชนะโรบอทนิกได้ แต่เรามีกันสามคน พลังของนาย มันสมองนาย และความเร็วฉัน ถ้ารวมกันยังไงก็ชนะ นี่ไงล่ะ วันนั้นได้มาถึงแล้ว ไม่รู้พูดดีไหม แต่ฉันไม่มีแผนอะไรเลยนะ เทลส์คิดอะไรออกไหม หยุดพูดขาหนีบสักที ระวัง ฉันรู้จุดอ่อนของมันแล้ว ฉันเองไง ฉัน